ทดสอบนะครับ integrate นะครับ LUXMAN L สอง หนึ่งศูนย์ นะครับ เครื่องนี้ก็ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สาเหตุก็ต่างๆก็มาจากสาย volume ไม่ตรงรุ่นนะครับ volume balance จากการเปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยนะครับ ใช้อะไหล่แท้นะครับ มาจาก Japan นะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันก่อนนะครับ เครื่องนี้ผมปรับกระแส สงบให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ของเดิมปรับมา เกือบ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แต่เปิดสักพักเนี่ย ไม่พ้นเมษานี้ระเบิดแน่นอนนะครับ ทีนี้ปรับ กระแสสงบให้เรียบร้อยนะครับ ซ้ายขวานะครับ ไม่ร้อนเลยนะครับ ผ่านหน้าร้อนได้สบายๆนะครับ ไม่เสียของด้วยนะครับ เริ่มทดสอบเลยนะครับ วันนี้เปลือยเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ปิดฝานะครับ ขวานะครับ ซ้ายนะครับ สาวเนตนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ลมใช้แบบคลิกนะครับ เวลาบิดไปจะมีล็อกนะครับ ตามแบบฉบับเดิมๆก่อนนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วบิดไปก็จะมีล็อกตลอดนะครับ เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับ สนใจงานซ่อมนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เก้าห้าสี่ เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ ขอบคุณมากครับผม